สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าเออบันไดเลื่อนทดลองนะครับคือถ้าอ่านภาษาอังกฤษนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องถามนะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าผมอ่านแล้วมันดูลำบากอะซึ่งเกมนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันเกี่ยวกับ เอส ซี พี ฮะท่านผู้ชมครับ เอส ซี พี เออศูนย์แปดเจ็ดนะถ้าผมจะไม่ผิดนะท่านผู้ชมครับซึ่งมันแบบเป็น เอส ซี พี ที่แบบว่าเออคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่มันเกี่ยวกับบันไดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเออกดเล่นเลยนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับมันเหมือนเกี่ยวกับเป็นบันไดวนลูปปะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะโอ้แต่ภาพสวยภาพสวยใช้ได้เอ้ยฮัลโหลอ๋อนี่ไง เอส ซี พี ศูนย์แปดเจ็ด you must เอ่อ down อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค skip skip พอพอพอเฮ้ยเฮียอะไรวะฮะฮะเฮียวะฮะฮะ what เดี๋ยวนะโลอะไรตะกี้คือเฮียอะไรเฮ้ยสวัสดีฉันคือ เอ ที ยู ส่วนแกคือชิบหายอะต้องหนีหนีอะโอเคหนีช่างแม่งอะโอเคต้องลงไปข้างล่างครับท่านผู้ชมครับโอ้กูจะเดินลงข้างล่างหรือว่าแปลดีวะ Follow the exhibit เดี๋ยวนะเราต้องติดตามใครวะเออเออโอเคโอเคแปลว่าเฮียวะ <laughs> แต่มันเหมือนให้เรามันมีจำกัดเวลานะท่านผู้ชมครับให้เราออกจากที่นี่นะครับเอ้ยอะไรอะเกมอ๋อกระโดดอ๋อมันมีทางโอ้เกมเฮียแม่งกูเป็นตาโคตรง่ายเลยแล้วตายต้องมาเริ่มใหม่นะเฮ้ยวันเฮียอะไรอ๋อมันมีระดับด้วยเหรอระดับชั้นเหรอโอ้ my god มันมุ่งมาวันเดี๋ยวนะเราต้องคอยระวังครับท่านผู้ชมครับไม่งั้นเราตกแน่นอนครับทูสองเหรอรับเลขเฉยเลยเฮียเหมือนมันมีเวลาให้เรานะท่านผู้ชมครับไม่เวลาก็ชั้นน่าจะเวลานะใช่ป่าวะเลเวลสิบเหรออ๋อโอเคต้องไปถึงเลเวลสิบฮะท่านผู้ชมครับนะครับเพราะมันเขียนเลขสิบไงท่านผู้ชมครับเราไม่ต้องแปลเยอะ <laughs> เห็นเลขสิบก็รู้เลยมาพุ่งกับโฟอะไรใจเย็นเด็กลงไปก่อนลงไปก่อนติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเกมนี้ให้ทำบ้านทำบอยยังไม่รู้เลยแต่กูกระโดดนี่กูตายแน่นอนฮึบอ่ะฮึบอ่ะเอ้ยใจเย็นดิเออมาพุ่งมาไฟบ้าเออให้เราลงก่อนแต่ เอส ซี พี หน้าตาไงวะเกมนี้จะไปรู้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับว่า เอส ซี พี เกมนี้หน้าตายังไงนะครับแต่เรางงงมากว่าทำไมเราต้องลงบันไดอย่างนี้ลงหน้าตั้งเลย <laughs> แล้วตอนแรกมันขึ้นมาได้ไงวะเซเว่นแล้วมันเจ็ดแล้ว eight nine ten ใจเย็นดิพี่ให้กูลงก่อนเชี่ยมันจะมาหลอกกูวะอย่ามาหลอกกูเนอะกูต่อยแหละเฮ้ยแต่เสียงเสียงใครร้องไห้อะเสียงใครร้องไห้ร้องไห้แบบดังมากเริ่มกลัวแล้วเฮ้ยกูเริ่มกลัวแล้วเอ้ยเวลาใกล้หมดแล้วลงไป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 ก่อนลงไปก่อน อะไรอะแปลว่าอะไรวะ โอ้โอ้โหใบก้อนมึงเอาจริงดิ โอ้โหนี่กูต้อง นี่กูต้อง นี่ นี่กูนี่กูต้องลงอีกแล้ว โอ้ยกี่ชั้นวะ สิบชั้นเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่กูต้องมาเริ่มใหม่จริงดิ โอ้แต่มันล็อก เชี่ยล็อกเริ่มใหม่แบบวะไม่ใช่ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยเว้ย <laughs> สติกระโดดจำ ถ้ากูไม่จำกูจะตายใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูว่า <laughs> บรรยากาศก็คือแบบดูเคว้งมากอย่างบอกไม่ถูกนะฮะ เซเว่นแล้วเจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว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 เฮ้ยเดี๋ยวนะมันให้เราขึ้นจริงเหรอมันมีมันจะขึ้นได้หรือวะแต่ตอนเราลงคือเราตายนะเว้ยเออตอนเราลงไปเราคือตายนะท่านผู้ชมครับ ไม่เข้าใจอ่ะ กูกดกระโดดเลย แล้วก็พอเถอะท่านผู้ชมครับ เกมเหี้ยว